สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง9 Berry CT ครับ เกรง เกรงเกรงนิดนึงนะเนี่ย เพราะว่า คือ มีคนมาถามด้วยนะฮะว่า คือพี่ไม่ลงคลิปเหรอครับ ไม่ลงคลิปเหรอครับก็บางคนนะฮะ ก็ ผมไม่ลงคลิปมาประมาณ2เดือนเกือบ3เดือนแล้วนะครับ เพราะว่า คือช่วงนั้นคือตังหมด <laughs> ตังหมดนะฮะแล้วก็ ตอนนั้นคือยังไม่มีอะไรที่โดนใจนะครับ แล้วก็ ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะฮะ ก็ยาวมาประมาณ2เดือนเกือบ3เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ ผมกลับมาแล้วนะ ก็ ขอให้ทุกคนดูจบด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> ไม่ได้กลับมานานนะฮะ ก็วันนี้นะครับ ผมกลับมารีวิวแล้วนะครับผม ใช้เวลาแบบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เก็บตังค์นะครับ ก็ได้มันเจ้าตัวนี้มานะครับ <laughs> นะครับผมนั่นก็คือเจ้า Tyrannosaurus Rex นะครับผมหรือเจ้า T-Rex นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ชื่อว่า Storm Escape นะครับ ว้าว เป็นลายของ Dino Escape นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของ T-Rex เลยนะฮะT-Rex มีรุ่นอะไรบ้าง ไม่รู้อะแต่ Epic Roaring จำง่ายสุดนะฮะ <laughs> แล้วก็รุ่นล่าสุดอันนี้ก็เป็น Stormbreaker Storm Escape นั่นเองนะครับผม ก็ อันนี้ผมก็มือลั่นเนาะไปแกะมานิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวมันใหญ่มากนะฮะ คือ ปกติคือผมจะมีพง prop วางใช่ไหมแล้วก็แบบของมันจะมาประมาณกลางๆโต๊ะแบบไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ แต่อันนี้คืออะไรครับ มันกินโต๊ะผมเลยดูดิ มันกินไปเลยเนี่ย โอ้โห โอเค นะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมไปกันเลย เรามาดูที่รายละเอียดกล่องกันนะครับรายละเอียดกล่องนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเขียนว่า Tyrannosaurus Rex นะครับผมแล้วก็มีชื่อรุ่นของมันแปะอยู่นะครับ Storm Escape แล้วก็มี Dino Escape นะครับผม ดูตรงหน้ากล่องแล้วนะครับผมตรงหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นพวกลูกเล่นนะครับ นี่ แบบมีเสียงอะไรนะครับ แล้วก็ Netflix นะครับผมด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะบอกลูกเล่นนะครับผมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะเห็นได้ว่ามันจะมีลูกเล่นไอตัวไอที่ครอบปากนะครับผม มันสามารถเล่นกับการคำรามได้นะครับผม เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะ แล้วข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว E750 นะครับผมซึ่งเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ผสม พันธุ์ใหม่นะฮะพันธุ์ใหม่ที่ย้อนไปในอดีตนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ว้าว ตัวใหญ่มากนะครับดูเทียบกับมือผมเทียบกับนิ้วก้อยมา <laughs> ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม ความพิเศษมันอยู่ที่ลูกเล่นเลยนะครับผมลูกเล่นมันคือแบบ ผมโคตรชอบ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันที่ลูกเล่นกันก่อนนะครับผมไปกันเลย ลูกเล่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่นี่อันนี้เลยนะครับผม คือแบบมันสะดุดตามากนะครับคือแบบ รุ่นอื่นหรือ T-Rex รุ่นอื่นมันไม่มีแบบพวก prop อะไรพวกนี้นะอันนี้มันจะเหมือนจะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่มันมี prop นะครับ prop มันนะครับผมก็จะเป็นแบบ หน้ากากนะครับผมแบบ หน้ากากที่เอาไว้ครอบปากนะฮะผม ไม่ให้มันแบบเอามากัดอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่ง มันเล่นยังไงวะ คือไอใน เฮ้ยมันหลุดได้ด้วยไอในคู่มือนะครับผมหรือแบบที่ผมดูรีวิวมานะ ก็ คือเขาจะเอาไปครอบตรงปากนะครับแล้วก็ถ้าคำรามแล้วมันจะหลุดออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เอาไปครอบปากอย่างนี้นะแล้วก็ เอาไว้ตรงนี้ โยดโอ้โห นี่มันจะล้มปะวะ อย่าล้มอย่าล้ม คือ T-Rex แบบเกิดทุกรุ่นนะครับผม แบบ มันจะแบบตั้งแล้วชอบล้มนะครับผมเห็นมาหลายคนแล้ว ก็ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ลูกเล่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมมันจะมีแบบร่องอยู่นะตรงนี้นะครับผมก็ กดนะครับแล้วมันก็จะมีเสียงคำรามนะครับผมแล้วตรงนี้มันก็จะหลุดออกนะฮะเดี๋ยวเรารีวิวแบบ 2 in 1 เลยแล้วกันนะ2ลูกเล่นภายในอันเดียวนะไปเลย เย้ อ้าวทำไมมันไม่เหมือนแบบช่องอื่นวะ <laughs> คือข้างบนมันจะออกไปด้วยอ่ะ ไม่เหมือนวะ <laughs> ทำไมมันไม่เหมือน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ผมต้องเอามุมกล้องที่มันไกลหน่อยตัวใหญ่ก็เงี้ยนะ อ่ะก็1 2 มันกระเด็นแค่ด้านล่าง โอเคไม่ว่ากัน โอเค ก็มันกระเด็นแค่ล่างด้านก็ไม่ว่ากันนะโอเค นะฮะก็อันนี้คือ ลูกเล่นนะฮะ ลูกเล่นของมันนะครับผมเป็นลูกเล่นอันแรกนะครับที่ผมคิดว่าผมชอบนะแล้วดูแปลกใหม่ดีนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นลูกเล่นที่ผม ภูมิใจนำเสนอนะครับผมแล้วก็ชอบมากมากด้วยนะครับผมเรียกง่ายก็คือชอบหมดเลยลูกเล่นเลยนะชอบหมดเลย นะ โอเค นี่เป็นลูกเล่นกระทืบเท้าครับผมที่มันแบบกระทืบเท้าแล้วมันจะมีเสียงอ่ะนะ นี่นะครับ ขาจะ เท้ามันจะพังปะวะ นี่ แบบเสียงเดินอะไรแบบนี้นะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยว้าว โอ้โห ลูกเล่นนี่คือผมชอบมาก เย้ เหลือเชื่อ โอเค ลูกเล่นมันก็ ประมาณนี้นะขอปากอีกทีหนึ่งผมชอบมากเลยปากอ่ะ หูคำรามนานด้วย ว้าวทีเล็กตัวแรกอย่างนี้ครับผมอย่าโกรธผมอย่าด่าผมเลย อ่ะนี่แล้วมันก็จะมีแบบพอเนี้ยใช่ไหมมันก็จะพอกดเสียงนะครับผมมันก็จะนี่ผงาดหัวขึ้น เฮ้โห สุดยอดโอ้โห ผมชอบมากลูกเล่นนี้แล้วก็มือขยับได้นะฮะ ขยับได้นะฮะนี่หวัดดีหวัดดีขยับได้นะฮะผม แล้วก็ตรงข้อเท้านะครับผมนี่ มันขยับได้นะครับผมอย่างนี้ ไอส่วนตัวขยับเนี่ยผมชอบนะเนี่ยมันขยับได้อย่างนี้นะครับผม นี่หางก็บิดได้นะครับผมบิดให้มันกระทืบเท้าเงี้ย บิดได้นะ แต่มันจะกลับมาที่เดิมนะเพราะมันเป็นสปริง โอเคต่อไปนะครับผมเราจะมาที่รายละเอียดกันนะครับผม ช่องผมแบบ เน้นแบบ สนุกนะฮะผมก็ แบบสาระนะครับก็จะมีบ้างนะแต่เราจะไม่เจาะลึกอะไรมากนะครับผมดูแบบเพลินๆไปนะฮะ ก็เรามาเริ่มกันที่ปากนะครับผม ซึ่ง หน้าตาของไอ้เจ้าตัว T-Rex เนี่ยคือ Mattel ปั้นดีเหมือนเดิมเลยนะครับผม Mattel ปั้นดีเหมือนเดิมแล้วที่ผมชอบก็คือ นี่นะครับผม สีตานะครับผมสีเหลืองแล้วก็สีดำคือแบบลงได้ดีมากนะครับผม แล้วก็ผมว่าสีเจ้าตัวนี้นะมันเหมือนใน ไอซีรีส์ Jurassic World Camp Cretaceous นะครับผม ก็น่าจะสีเดียวกันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม สีแบบคล้ายๆกันนะผมชอบนะ ก็ถ้าจะดีที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นEpic Roaring นะฮะผมที่แบบเหมือน นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในปาก ข้างในปากนะครับความ งานปั้นเนี่ยก็ เหมือนเดิมนะครับได้ดีเนี่ยเป็นซี่ๆเลยฟันเป็นซี่ๆเลยนะฮะ ข้างในก็จะ นี่ <laughs> ผมชอบเสียงว่ะ นี่นะครับปั้นดีเหมือนเดิมนะครับผมการลงสีอะไรก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับผม ผมว่าไอ้สีตรงนี้มันจัดไปหน่อยว่ะมันสีตรงนี้มันจัดไปนะครับสีตรงปากไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะ ต่อมาตรงลำตัวครับผม ก็ ตรงตัวเนี่ยก็จะมีลายที่เป็นเขียวเข้มแล้วก็เขียวอ่อนนะครับผมลายเขียวเข้มมันจะแบบเป็นแบบลายแบบเหมือนลายพรางอะไรพวกนี้นะซึ่งมันแปลกใหม่ดีนะชอบ อ่ะก็ นี่ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับผม ด้านข้างดูตานะฮะดูตามันสินะครับ ดูตา ดู ตาสิ <laughs> อ่ะมา ต่อไปตรงเท้าครับผมเท้าเนี่ย ผมลืมไม่ดูเลยนะข้างล่างตรงเท้าเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นคือ เป็นรอยสแกนนะเอาไปสแกนในแอปนี้นะครับผมก็ แจกเลยแล้วกันนะแจกก็ไปเลย เอาเลยครับผมเอาไปสแกนกันนะครับ ผมเอาไปสแกนกันนะครับผมแจกเลยนะแค่นี้พอนะฮะ <laughs> ผมว่าไอ้รุ่นนี้นะผมว่ามันปั้นได้แบบ สมจริงอ่ะสมจริงมากนะครับ ก็ดูดิเนี่ยมันเป็นแบบหลุมๆตรงนี้นะครับ สมจริงมากนะ แล้วก็ นี่มีรอยข่วนของ Raptor นะครับแล้วก็ จะเป็น Indominus Rex ด้วยนะครับผมไอตัวขาวๆนะ นี่นะฮะ รอยข่วนนะครับแต่ละจุดเขาก็ใส่มานะครับ แล้วก็รายละเอียดตรงเท้าเนี่ยผมรู้สึก นี่นะครับผมโคตรชอบนะฮะเขาทาสีเล็บมาด้วย เขาทาสีเล็บมาด้วยนะฮะ โอ้โห นี่มันสวรรค์ชัดๆเยี่ยม คือแบบผมชอบแบบให้แบบทาสีเล็บมากเลยนะเพราะว่ามันแบบมันจะดูแบบดูดีขึ้นนะฮะนี่ดูดีขึ้น นะ ดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับผม ซึ่งไอตัวนี้มันใหญ่มากนะครับผมยาวประมาณแบบเกือบ2ฟุตนะ ถือว่ายาวมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ้านของผมแล้วนะครับนะตอนนี้แล้วก็เป็น T-Rex ตัวแรกของผม นะครับผมยอดเลย โอ้โหคือแบบ กว่าจะได้ไอตัวนี้มานะครับผมเก็บตังค์แบบประมาณ2 เดือนนะครับผมแล้วก็ ต้องขอบคุณช่อง NUBLAR Collector TV ด้วยนะครับ ตบมือฮะรออะไร ก็ขอบคุณมากเลยครับผมเป็นมีส่วนร่วมนะครับพี่เขาก็เป็นเหมือนสปอนเซอร์ให้นะครับก็ช่วยๆกันนะฮะ เพราะว่า มันเหมือนเป็นของขวัญ ล่วงหน้าวันเกิดผมนะฮะ ก็เดือนหน้าแล้วนะครับวันที่7นะครับผมก็วันนั้นอาจจะลงคลิป อีกก็เป็นได้นะครับผมฉลองอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ต้องขอบคุณช่อง NUBLAR Collector TV ด้วยนะครับพี่แอลก็ขอบคุณนะครับก็ มาช่วยๆกันนะครับขอบคุณมากนะครับผมซึ่งมันไม่ได้เล็กน้อยเลยนะ ผมจะไม่บอกนะว่าเขาช่วยกี่บาทนะครับส่วนตัวเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมจะบอกราคานะครับว่าตัวนี้ผมซื้อมากี่บาทนะครับผมซึ่งไอตัวนี้ครับผมซื้อมาในราคา 2,191 บาท <gasps> ตอนแรกผมก็แบบคิดว่าแบบ 2,191 บาทครับผม ก็ ผมว่ามันเป็นราคาที่โอเคนะครับผมใครอยากได้ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมตอนนี้มันลดจาก 2,500 เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับผมก็ไปใช้กันนะครับใช้กันเยอะๆนะฮะซึ่งไอตัวนี้ตอนที่ผมซื้อมานะมันจะหมดแล้วนะครับผมก็ใครอยากได้ก็ต้องจัดแล้วล่ะนะฮะก็ มีกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Tyrannosaurus Rex T-Rex Storm Escape นะครับ เป็นในลายของ Dino Escape นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ยังไม่หายไปไหนนะก็ยังติดตามช่องผมและยังรอคอยนะฮะขอบคุณมากนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมสู่ 1,000 Subscribe นะครับผมซึ่งจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น ขอให้ถึงเร็วๆแล้วกันนะ ถึงตอนมันเกิดก็ดีนะ 1,000 ซับนะ ความฝันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็ 1,000 ซับอาจจะแบบจัดกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ยังไม่บอกนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อีกสักทีดิ
Be fucked up if you can't be right. Yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay.